ม่วนเนาะ
ไป รอด ตอนนี้เราก็ เผชิญอุทกภัยนะครับ พี่น้อง คือไม่ได้ออกทริปไป ใส่เบ็ดกันละ ตอนแรกหมายว่าจะไปกัน แต่ว่าตอนนี้ดูครับดูสภาพ ทุ่งนาบ้านผม อันนี้คือทุ่งลุ่ม นาผมอยู่ตรงโน้นถ้าไปทำชิบหายเลยครับพะเยอะ <laughs> อยู่ตรงโน้นอีกสิบไร่ เรียบร้อยแล้วแต่ คือเนี่ยครับที่ ให้ดูนะไม่ได้เมสซิเจอร์นะอันนี้คือที่พวกเรา ช่วยกัน ขนขนมาทับทับทับเพื่อ สร้างเป็นแนวป้องกันน้ำนะครับ คือเป็น barrier บ้านๆเนาะเพราะว่าเราไม่มีงบประมาณของทางราชการให้มันฉุกละหุกเกินไป มาตามผมมาเลยครับ โคตรเหนื่อยเลยเนี่ย เมื่อเมื่อคืนถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าเมื่อคลิปที่แล้ว ผมกลับมาจากการทำคลิปที่แล้วตอนตีห้าเนาะแล้ววันนี้ก็คิดเอาดูเอาเองก็แล้วกันว่าสภาพมันจะขนาดไหน เดี๋ยวเรากำลังรอพวกที่ ขนถุงทรายมาให้นะครับ แล้วเราก็จะช่วยกันยกยกรับรับรับดึงเรียงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อป้องกันถนนเพราะว่าทุกปีไอ้ถนนตรงเนี้ย มันจะโดนน้ำ ตัดขาดไปเลยนะพี่น้อง คือ แล้วแต่ไม่มีชิ้นดีอ่ะ <laughs> คือแบบเราจะเดินอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ มันจะ ไปหมดเลยแถวนี้ มาแล้วครับรถ มาเลยมาเลย เราต้องถอยไปพุ่นหรือปะ มามาใช่เลย อันอันนี้เสียงในฟีแล้วเนาะ มาใช่เลย <laughs> เฮ้มันต้องสองจ้าน คือป้นหน้ามันสองจ้านนะ ถ้าว่าสองจ้านเอาไปอยู่อ่ะ พูดเลยป่ายชุดพูดเลย
รถน้ำมันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวปีขึ้นไปเดี๋ยวปีขึ้นไป
ใช่ไหม
พูดพูดเดี๋ยวปีบอกกันเลยรอด ขัดขึ้น ไปไปจะหาต้องกลาง
เรา
แล้ว เอ้ยวัวได้หายจิ๊บ เหนื่อยมาก
มืดแล้วก็ยังไม่มีใครหยุด เอาให้น้ำเอาน้ำอยู่ให้ได้ โอ้ เนี่ยพวกเนี้ยได้ใจ ได้ใจกันแต่ละคน
เอาเพชรโดนมาวิทย์
มีใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย จำหน้าได้หมดเนี่ย ฝนก็จะตก จะมาเลย ต้องเอาน้ำก่อน
เอาพอ
น้ำมาเยอะมาก น้ำมากันเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยว
เขาร่วมแรงร่วมใจกัน
เอาลง ดูแล้ว
อ๋อสุดยอด
หาเมาแล้วหาเมาน้ำวะ
เอาให้เดือนนะ
ที่เดียว สังขารเป็นอี้เนาะ เออ นี่อยากไหวอยู่อย่างนี้พูดเยอะ
ปล่อยคนเดียวมัน
เนี่ยเนี่ยจะอิดจะออนอยู่อยู่หรือว่า
โอ้ยเบิ่งครับ โอ้ยกินข้าวไปได้อ่ะพี่
ผมมันตก
เรามันของเติมนะ
ตกหุ่นกว้างเลยมาที่นี่นะ มากเลย หัวเนาะยังก็ขั้วเลยเนาะ
อย่า บัดขากันนะเฮ้ยพอกล้องแล้วเอ็ดปัดมาใส่ผมหน่อยลูก เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ตันของครับ ไปดูจุดมันดังมาก เลย หมดแต้ว่า
ต่างเขาเลยจะบอกขายเข้าไม่หรอก
โอ้รุ่นนี้ผมต้องบอกเขาว่าลุยได้
โอ้สั่ง
ไปได้หมดอ่ะ
น้ำมัน
แม่นะเพื่อนครับ